สวัสดีครับ ช่วงนี้มีคำถามจาก เอช อาร์ มาเยอะแยะเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ จะใช้เวลาแบบไหนในช่วงกักตัวนะ เวลาพวกนี้เราต้องจ่ายค่าจ้างไหม แล้วกฎหมายแรงงานว่าไงบ้าง นะ จากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีที่เป็นที่ปรึกษาด้าน เอช อาร์ แล้วก็เป็นที่ปรึกษากระทรวงแรงงาน วันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ผมโค้ช ที เจ ธนกฤต จรัสรุ่งชวลิตครับ ก็ ตอนนี้มันมีคำถามเรื่องโควิด สิบเก้า เนาะ เราชาว เอช อาร์ เราจะทำยังไงกันเนาะ ก็ มันมี ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเนาะ เข้าเรื่องเลยนะ ก็ เอช อาร์ เนี่ยสิ่งที่ต้องทำแรกๆเลยคือเราต้องออก ระเบียบปฏิบัติหรือข้อกำหนดออกมาก่อนเนาะ ไม่งั้นการที่เราไม่ออกเนี่ยพนักงานเขาก็จะไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรกันบ้างเนาะ แล้วเกิดถ้ามันต้องมีการใครที่เขาไม่ ไม่ทำตามที่ที่เรากำหนดอะเราก็จะอาอาจจะมีมาตรการเนาะในการที่จะลงโทษหรือเอ่อ ทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เขารู้ว่าเอ้ยนั่นคือสิ่งที่ไม่ควรทำเนาะการถ้าถ้าเราไม่ได้ออกกฎระเบียบไว้ก่อนเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเขาก็ทำได้นะฮะอยู่ดีๆเราจะไป ไปลงโทษเขามันก็ไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยคือเราต้องออกกฎระเบียบก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในเนื้อหาของกฎระเบียบเนี่ยที่ เรามักจะเริ่มกันก่อนเลยเนาะก็คืออันที่หนึ่งนะ คือเราต้องห้ามก่อนครับว่า ประเทศต่างๆมีประเทศอะไรบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เราไม่ควรให้เขาไปนะนี่ ออกคำสั่งห้ามเลยนะ ถัดมาก็คือ ก็ ถ้าถ้าเกิดมันมีเหตุจำเป็นนะที่โอเคสมมติบริษัทสั่งไปอย่างนี้โอเคนะ แต่นั่นคือนั่นหมายความว่าผู้บริหารอนุมัติแล้วนะครับ โอเคแต่ถ้ามันเป็นไปในงานเอ่อเรื่องส่วนตัวนะ มันก็จะมีมาตรการบอกว่าเอ้ยทุนห้ามไปนะถัดมาก็คือ ถ้าคุณกลับมาแล้วคุณต้องแจ้งห้ามปกปิดข้อมูลพวกนี้นะครับเพราะมันส่งผลต่อเพื่อนๆร่วมงานด้วยนะ ถัดมาก็คือ มีมาตรการอย่างเช่นว่าถ้าเป็นสมมติถ้าเป็นชาวต่างชาติมาติดต่อบริษัทอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราต้อง โอเคขอดูพาสปอร์ตเขาก่อนว่าเอ้ยเขามาจากประเทศอะไรนะครับ ถ้ามันมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ยเราก็คงอาจจะต้องเอออย่าเพิ่งเข้าได้ไหมอะไรเงี้ยนะเป็น conference call แทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แน่นอนครับในในองค์กรเนี่ยมันก็จะต้องมีควรจะมีนะก็คือตรวจอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่ก่อนเข้าอาคารเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมาตรการคร่าวๆเวลาตรวจอุณหภูมิอย่าลืมนะปกติเนี่ยคนที่จะมาถึงอาคารก่อนคนแรกๆเนี่ยก็จะเป็นรปภกับแม่บ้านเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมตรวจเขาด้วยนะครับไม่ใช่แค่ตรวจแค่พนักงานนะนี่คือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ ถัดมาคืออ่ะแล้วถ้าถ้ากลับมาแล้วสมมติไปไปแล้วกลับมาแล้วมาแจ้งแล้วแล้วต้องทำยังไงต่อเนาะ ผมแบ่งเป็นสองกรณีแล้วกันนะประเด็นแรกคือโอเคถ้าเป็นบริษัทสั่งไปอย่างนี้ให้เขาลาสิบเอ่ออยู่บ้านสิบสี่วันอย่างนี้เราต้องก็จ่ายค่าจ้างปกตินะครับเพราะว่าเป็นคำสั่งจากบริษัทเนาะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ถ้าเป็นกรณีที่พนักงานไปด้วยเรื่องส่วนตัวอย่างนี้เราก็แน่นอนก็ต้องคงต้องให้เขาให้ความร่วมมือเนาะกักตัวเองสิบสี่วันใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้คำว่าสิบสี่วันเนี่ยแล้วเราจะจ่ายตังค์ไหมนะประเด็นแรกเลยอยากให้พิจารณาก็คือ เอ่อให้ให้พนักงานเนี่ยใช้สิทธิ์ลาพักร้อนก่อนนะครับหกปกติก็จะหกวันเนาะแล้วแต่บางบริษัทก็อาจจะมากกว่านั้นนะ โอเคใช้ให้ครบนะครับบางคนอาจใช้ไปบ้างแล้วก็ไม่เป็นไรก็เท่าที่เหลือมีอยู่เท่าไหร่ก็ใช้ให้ครบนะถัดมามันก็มีอีกอันก็คือลากิจสามวันนะครับจ่ายค่าจ้างก็อย่าลืมเอ่อให้ลูกจ้างได้ใช้ด้วยนะครับและในวันที่เหลือก็คงต้องขอให้พนักงานเนี่ยเขาเรียกว่า ลาโดยไม่ได้รับค่าจ้างนะครับ leave without pay นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นสิบสี่วัน หลังจากจบสิบสี่วันแล้วไงต่อก็คือต้องให้พนักงานเนี่ยเขาไปตรวจร่างกายด้วยนะครับ โอเคแล้วก็เอาใบรับรองมาว่าเออฉัน ไม่เป็นอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนะนะอันนี้คือกรณีที่พนักงานไปเองนะครับ อ่ะถัดมาอีกคำถามหนึ่งที่เป็นคำถามหลักเลยคือถ้าช่วงนี้มันกิจการอะไรมันก็จะแย่ไปหมดนะเนาะ หลายบริษัทก็อาจจะต้องเริ่มไม่มีลูกค้าไม่มีงานเข้ามาอะไรเงี้ยอย่างยกตัวอย่างอย่างพวกบริษัท organizer อย่างเงี้ยโอ้โหงาน cancel กันหมดนะครับ ก็อาจจะต้องมีการหยุดงานกันบ้างคำถามคือแล้วยังไงต่อเนาะ อยู่ดีๆหยุดงานเลยไม่จ่ายค่าจ้างอย่างนี้ก็มันไม่ถูกนะครับก็จะไม่ผิดข้อกฎหมายแรงงานนะเนาะ เพราะฉะนั้นผมมีอยู่สอง choice ที่ตอนนี้ ใช้กันนะครับอันที่หนึ่งคือ แน่นอนเราทุกคนตอนนี้เข้าใจในสถานการณ์เราอาจจะต้องขอความร่วมมือของพนักกับกับพนักงานนะครับว่าช่วยลา without pay ได้ไหมนะก็คือลาโดยไม่ได้รับค่าจ้างนะครับเพื่อให้องค์กรอยู่รอดนะ อันที่สองอันที่สองก็คือ ถ้าทำตามที่กฎหมายแรงงานกำหนดเนี่ยหยุดหยุดหยุดงานชั่วคราวนะครับ มันก็จะมีข้อกฎหมายบอกว่าให้คุณแจ้งไปที่สวัสดิการพื้นที่หรือสวัสดิการจังหวัดก่อนล่วงหน้าสามวันว่าเฮ้ยเดี๋ยวบริษัทฉันจะหยุดวันนี้ถึงวันนี้นะนะ แล้วพอหยุดแจ้งล่วงหน้าสามวันแล้วถึงค่อยหยุดแต่ในขณะที่หยุดเนี่ยนายจ้างก็ต้องจ่ายค่าจ้าง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ที่ผมเล่าเนี่ยอยู่ในกฎหมายแรงงานนะฮะ แล้วก็ นึกขึ้นได้ช้อยที่สามหลายองค์กรก็เริ่มทำนะก็คือ เอ่อ งานหลักที่องค์กรทำอยู่บางทีอาจจะต้องเปลี่ยนงานมาทำ เอ่อมาขายเจลล้างมือไหมมาทำแมสผ้ากันอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะมี รายได้เพิ่มหรืออันนี้คือในกรณีที่โรงงานที่ไม่ค่อยหรือบริษัทที่ อะไรอะ สายป่านสั้นหน่อยนะครับแต่ว่าแน่นอนถ้าเป็นบริษัทเราที่มันรวยๆหน่อยเนาะก็อาจจะโอเคเริ่มไปช่วยผู้อื่นเริ่มช่วยองค์กรอื่นๆเริ่มไปช่วยคนที่เขาไม่มีผ้าไม่มีแมสไม่มีเจลอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับก็วันนี้ หวังว่าคงได้ประโยชน์บ้างนะครับสำหรับชาว เอช อาร์ ที่จะ มีโปรโตคอลที่จะต้องไปทำต่อแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับกฎหมายด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกันแชร์กดไลค์แล้วก็ช่วยกัน Subscribe ด้วยนะครับ